สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา
สำหรับงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 40 หรือ Motor Expo 2023 บรรดาค่ายรถยนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น อเมริกา เยอรมนี โดยเฉพาะค่ายรถยนต์จากแดนมังกร ก็เตรียมจะขนยานยนตกรรมของทั้งค่าย มาประชันกันอย่างเต็มที่ภายในงานครับ และหนึ่งในนั้นทางบริษัท SAIC Motor CP และบริษัท MG Sales ประเทศไทยจำกัด ก็เตรียมจะนำไฮไลท์เทคโนโลยีสุดล้ำระดับ premium car มาโชว์ไว้ที่งานครับไม่ว่าจะเป็น EV Roadster อย่าง MG Cyberster ในเวอร์ชันพร้อมจำหน่ายจริง ที่นำมาให้ยนต์โฉมเป็นครั้งแรกในอาเซียน หลังจากที่เปิดตัวที่สหราชอาณาจักรไปแล้ว และงานเฉิงตูมอเตอร์โชว์ณประเทศจีน เมื่อช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาครับ และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ทาง MG เตรียมจะนำเสนอในงานนี้นั้น ก็คือการเผยโฉมนอกประเทศจีนครั้งแรกของ IM SL6 รถ SUV คูเป้ไฟฟ้าสุดหรูของทั้งค่าย หลังจากที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วในประเทศจีน เมื่อเดือนตุลาคมปี 2023 ที่ผ่านมา พร้อมกับสร้างสถิติยอดจองล่วงหน้าไปแล้วกว่า 6,000 คัน ภายในระยะเวลาเพียง 8 ชั่วโมงเท่านั้นครับ สำหรับ IM SL6 หรือในเมืองจีนจะถูกเรียกว่าจื้อจี้ SL6 ซึ่งเป็น SUV คูเป้ไฟฟ้าที่อยู่ในแบรนด์ IM Motor และเป็นแบรนด์ภายใต้การร่วมทุนกันของ SAIC Motor ร่วมมือกับ Alibaba และจางเจียง High Tech Park Development ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นที่ 3 ของทางแบรนด์ IM Motor ต่อจาก IM SL7 และ IM L7 ที่มาพร้อมกับนวัตกรรมสุดไฮเทคที่มีกำลังไฟชาร์จสูงสุดถึง 900 โวลต์ โดยการชาร์จเพียง 5 นาทีจะสามารถวิ่งได้ไกลถึง 200 กิโลเมตรทีเดียวครับ และในด้านงานออกแบบตัวรถนั้น ด้านหน้าจะมากับกระจังหน้าแบบปิด พร้อมชุดไฟหน้าทรงหยดน้ำที่ให้อารมณ์ที่พลิ้วไหวโฉบเฉี่ยว พร้อมชุดไฟ Daytime Running รูปทรงตัว L ส่วนด้านข้างตัวรถจะมีมือจับประตูที่ราบเรียบไปกับตัวรถ ส่วนด้านท้ายจะมาในรูปแบบคูเป้ท้ายลาด พร้อมติดตั้งไฟท้ายแบบ LED ที่วางพาดยาวเต็มความกว้างด้านท้ายของตัวรถ เสริมด้วยสปอยเลอร์ทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และยังมีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานอยู่ที่ 0.237 CD เท่านั้นครับ ซึ่งในด้านขนาดและมิติตัวรถนั้นจะมีความยาวอยู่ที่ 904 มิลลิเมตร กว้าง 1,988 มิลลิเมตร สูง 1,669 มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อ 2,950 มิลลิเมตร ที่มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาดใหญ่ถึง 21 นิ้ว รัดด้วยยางขนาด 235 45 R21 ที่ล้อคู่หน้า ส่วนล้อคู่หลังจะมีขนาด 265/40 R21 ซึ่งเมื่อเทียบกับ Toyota Fortuner Legender นั้น ก็จะพบว่า IM SL6 จะมีขนาดใหญ่กว่ามากเลยทีเดียวครับ ส่วนภายในห้องโดยสารก็จะมาพร้อมกับการออกแบบที่ล้ำสมัย โดยมากับพวงมาลัยทรงยอร์กที่เหมือนกับรถแข่ง แต่ก็ยังมีพวงมาลัยแบบธรรมดาให้เป็นตัวเลือกด้วย ขณะที่แผงคอนโซลหน้า ก็จะรับการติดตั้งหน้าจอขนาดใหญ่ รวมทั้งหน้าจอกลางแบบสัมผัส และแผงหน้าปัดเข้าไว้ด้วยกัน โดยมีขนาดความยาวถึง 26.3 นิ้ว โดยวางแบบลอยตัว อีกทั้งยังมาพร้อมกับหน้าจอเสริมสำหรับผู้โดยสารตอนหน้า ขนาด 15.5 นิ้ว ที่เชื่อมต่อเข้าไว้ด้วยกัน โดยมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ IMOS 2.0 ครับ ขณะที่ด้านขุมพลังของ IM SL6 เวอร์ชันที่วางจำหน่ายในประเทศจีนนั้น ก็จะมีเรียกทั้งหมด 4 รุ่นย่อยครับ โดยมีทั้งมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวและมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ โดยในรุ่นมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวจะมีพละกำลังอยู่ที่ 314 แรงม้า ถึง 515 แรงม้า แรงบิด 450 ถึง 500 นิวตันเมตร ในด้านแบตเตอรี่จะเป็นแบต NMC ที่มีขนาด 71 กิโลวัตต์อาวและ 90 กิโลวัตต์อาวที่ชาร์จไฟจนเต็มจะสามารถวิ่งได้ไกล 560 ถึง 680 กิโลเมตร และแบตเตอรี่ขนาด 100 กิโลวัตต์อาวจะวิ่งได้ระยะทางไกล 760 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน CLTC ครับ ส่วนในรุ่นมอเตอร์ไฟฟ้าคู่จะให้พละกำลังสูงสุด 787 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 800 นิวตันเมตร ทำให้มีอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายในเวลา 3.5 วินาที มาพร้อมแบตเตอรี่ NMC ที่มีขนาด 100 กิโลวัตต์อาวซึ่งเมื่อชาร์จไฟจนเต็มจะสามารถวิ่งได้ไกล 702 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน CLTC โดยในด้านการชาร์จไฟจะมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าแบบซิลิคอนคาร์ไบด์โดยให้กำลังชาร์จสูงสุด 900 โวลต์ โดยมีแรงดันไฟฟ้าขณะใช้งานสูงสุดอยู่ที่ 875 โวลต์ และเซลล์ในชุดแบตเตอรี่จะสามารถชาร์จไฟได้สูงสุด 396 กิโลวัตต์ ทำให้สามารถวิ่งได้ทางไกลสูงสุด 200 กิโลเมตร หลังจากชาร์จไฟเพียง 5 นาที และหากชาร์จ 15 นาที จะสามารถทำระยะทางไกลได้สูงสุดถึง 500 กิโลเมตรครับ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดของ IM SL6 EV Coupe จะเป็นเวอร์ชั่นที่วางจำหน่ายอยู่ในประเทศจีน ส่วนการทำตลาดในประเทศไทยนั้น ต้องรอลุ้นว่า MG ประเทศไทย จะนำมาเปลี่ยนโลโก้และวางขายในไทยเลยหรือไม่ครับ ส่วนคันจริงนั้นจะสามารถเข้าไปชมและสัมผัสคันจริงกันได้อย่างใกล้ชิด ที่งาน Motor Expo 2023 หน้าบูธของ MG ที่ Impact เมืองทองธานี ในระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 11 ธันวาคมนี้ครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ